He's here. God help me. He's come to kill me. He's here. He's here. He's here. Help me! Help me! He's here. He's here. He's here. Defeat your emperor! I, Nero Augustus Germanicus, command that you defeat your emperor! Centurion Severus, to me! Display this from the highest place you can find. When the barbarians see it, they'll run. The battle will be ours.
มาครับ เดี๋ยวผม Mothzeralla เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เฮ้ย ทำไงวะ หมูบล็อก วันนี้อยู่กับเกม Ryse Son of Rome นะจ๊ะ เป็นไร E โอ้โห คลิกขวาคือ ตีกดตี continue โอ้โห พอดีผมเห็นเกมนี้มันน่าสนใจ แล้วเกมนี้มันออกมานานแล้ว ก็เลยอยากเอามาลองเล่นดูในปี 2025 ว่ามันยังน่าสนใจอยู่หรือไม่ อ๋อ อันนี้ต้องคลิกขวา โถ่เอ้ย เดี๋ยวผมก็ยังไม่เข้าใจ combat มันนะครับ ต้อง ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วย อ๋อ เรากดอันไหนไปก็ได้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เข้าใจถูกไหม E คือ take down แต่ผมไม่ชัวร์เรื่องกดปุ่ม รู้แค่ว่า Space Bar คือบล็อก เฮ้ยตกไหมตกไหมไม่ตก ไหนต่อปีนใช่ไหม
The barbarians are closing in on the palace gates.
โอเค
We need to get to them first and hold them back. Forward, men!
อ๋อกดคลิปอ่ะ อ๋อโอเค ไม่ต้องคุกเข่าเฮ้ย โอ้โหแม่งแค่นี้เฮ้ย โดนจนได้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหต้องกด spacebar โอ้โหขอเวลาไม่ได้เลยไง ให้เวลาฉันหน่อย เฮ้ยโอ้โหรอดไป ก็บอกเลยว่า เกมนี้ ผมก็ไม่เคยดูว่าใครเล่นและ ผมก็ไม่เคยเห็นใคร ในที่นี้เล่นด้วยก็เลยอยากมาลอง ย่อยกชิดตุ้มแทง บล็อกเสร็จปาดตัว เสียบ ที่หลัง แล้วปวดหลังแป๊บเลย SR to order your romance ก็คือเรียกรวมพล ให้มันยิงธนูอ๋อยิงธนู เป็นสงครามกรุงโรมนะครับอันนี้ บาวาเรียนก็พวก ทรราช
Status of the defenses, soldier.
พวกทรยศ เรา
Yes, sir. Most of the 18th Legion is still combat effective. We have 3 auxiliary units at your command, Scorpios, archers, and a catapult nest.
อ๋อกด E โอ้โหผมก็งงว่าให้กดอะไร <laughs> Order your man to fill the gap and protect the right flank. You will need to protect the left side with the scorpion.
Form a line!
ลองซิ
North barricade!
อ๋อกดคลิกขวาซูมด้วย อ๋อ ยิงถังยิงถังให้ระเบิด ยิงถังให้ระเบิด กูยิงใกล้ตัวก่อนแหละ กูมึงไม่มีสิทธิ์เข้ามาในพื้นที่ของกู อ๋อมันมีล็อกเป้าให้เราด้วยโอ้เจ๋วเลย แต่ทีนี้เราไม่มี อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาใครอนุญาตให้มึงเข้ามา ไม่ต้องมา ขยันมาจังเลยฮะ ยิงพลธนูยิง เดี๋ยว ช่วยทำมาหากินหน่อยมันเยอะ ยิงพลธนูยิง โอ้ยโอเคล็อกปะโอ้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 แม่งล็อกไป แม่งล็อกไปทุกตัวเลยยิงพลธนูยิง เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเออนึกว่าไม่ทัน เอาให้ไปยิงตรงนู้นโอ้โห
Old man!
ไอเราก็ยิงทางนี้ตั้งนาน ก็ว่าทำไมมันไม่นี่สักที ไม่ให้เราไปไหนสักที
Order the catapult nest to line up on the palace courtyard.
เอ๊ะ สิ่งที่ผมทำเนี่ย มันถูกไหมเนี่ย
Fire on my command.
ผมจะระเบิดพวกตัวเองไปซะเยอะนะ <laughs> เฮ้ยพลธนูยิงหน่อย
Catapults! Fire! Fall back! Fall back!
อ๋อนี่ไม่ใช่พลธนูแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยกูจะตายไหมเนี่ย เฮ้ย บอกเลยว่าผมนี่ เปิดซิงสุดๆเกมนี้แต่เกมนี้มันเก่าแล้วนะท่านผู้
Sir, we held them back. Only a handful managed to slip by us into the palace.
ชม เออโย อัปเกรด อัปเกรดอะไรบ้าง คืออะไรอัปเกรดได้ไหม เฮล เกรดไง ชื่อก่อน ตังไหมไม่รู้กดไปก่อน มีไม่มีไม่รู้กดไปก่อน <chuckles> ตังหมดแล้วตอนนี้ พอ XP 5,000 เรามีอยู่ 3,800 นี่ damage ได้อยู่ แลก โอเค อยู่อัปเดต อ้าวไปอัพอันนู้นซะแล้วไปได้อยู่1,000โอเค นี่ละ ไปออก เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ ออกเลยว่าเนี่ยผมเปิดสิ่งจริงๆครับท่านผู้ชมดู
Help me! I command you!
achievement ได้ เลย
My Emperor, the palace defenses have been breached.
I'm not worried about the barbarians! I'm worried about him!
We need to get you somewhere secure.
Secure. Nowhere is secure from this demon.
We need to get you to a safe place. Your chambers?
My chambers? No, no, the vaults! This way. Come on.
โอเคไป ตามไอ้อ้วนไป
Why is that door closed?
วิ่งนำแล้วประตูไหนเอาบอกกูด้วย โอ้ยบุกมาถึงนี่เลย
Here comes a general!
เฮ้ย spacebar spacebar คือ repair เฉยเฮ้ย เองจะมาทำอะไรพี่เหรอฮึกูไม่ได้กระจอกจอกนะเว้ยกระจอกจอกคืออะไรวะ โล่บัง โอ้โหแขนขาด ยังเบาไปไอ้น้อง ปักพุงซะเลย แล้วมึงโอ้โหมัวแต่จะบอกว่า มึงปักพุงแล้วแผลที่พุงมึงไปไหน ต้องเข้าใจเกมเก่าแล้วมันก็จะมีบางอย่างที่ไม่มี โอ้โห จุดอ่อนของฉันอยู่ตรงที่หัวใจ หัวใจจริงๆแม่งแทงทะลุหัวใจเลย ฟันแขนขาด โอ้โหทิ่มลูกกระเดือกโอ้โหแขนแม่งขาดจริงๆเฮ้ย มัวแต่โม้ เฮ้ยโอ้โหอย่าเข้าซ้อนได้ไหม อย่าทำแบบที่กูได้ไหม ใครที่มีเวลาว่างอย่าลืมไปช่วยดูที่ฟูให้ผมด้วยนะจ๊ะ เอาเก่งไอ้ที่นี่เก่งเก่งเหรอเฮ้ย มึงเก่งเหรอเฮ้ย อย่ามาเก่งกับกูเข้าใจไหมเฮ้ย เฮ้ยเก่งเก่งไอ้นี่เก่งมาดิ อือ เอ้ยฆ่าปาดคอนี่ไง อ๋อ เรื่องลูกกลิ้งเหมือนจะมีให้บวกค่า HP หรือค่าตัว Health
Now you burn, Roman!
ผมเลือก XP ครับ เน้นไปอัพสกิล เพราะเราได้ใช้แน่ๆ จะไปแล้วนะ โอ้โห
Spill his blood!
พอที่ไหนวะน่ะ ชิปคืออะไร ชิปคือ โอ๊ย ชิป อ๋อ ชิปคือม้วนหลบ อือ อือ เฮ้ย ชิปคือม้วนหลบ อ๋อ นี่ ม้วน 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 อือ อืม ถือไฟมันร้อนไอ้น้อง
Embrace your death.
อ๋อ มันจะเป็นทุบ เราต้องกลิ้งหลบมัน ได้เลย ไอ้น้องชาย
Next, you Roman.
มาดิ น้องชาย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห จริงๆเราน่าจะกดบล็อกได้นะ มุมเมื่อกี้ เดี๋ยวผมลองกดบล็อกดู เฮ้ย ไม่ทันแล้ว ขอจัดการ โอ้โห แทงลูกกระดวก หลบ ยืนหลบเท่ๆเลย นี่ไง ไม่ต้องมาจับ ไม่ต้องมาจับ สกปรก เอ้ย ไปสู่ปรโลกซะ
Here, quickly.
โอ้ อันล็อกชิเมต 3 อันรวด
Oh, come on. Come on. That's it. That's it. Quickly.
นี่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าตัวละครผมนี่ชื่ออะไร แล้วไอ้อ้วนข้างหลังนี่มันคือใคร เรามาดูกันไปนะครับว่าสองคนนี้เป็นใคร
Damocles is risen from the dead. I swear it.
Damocles? Damocles is a myth. Only men kill men, my emperor. The gods may guide us. They never interfere with the affairs of mortals.
Oh, and what great oracle told you this, General?
My father.
We will be safe here. I do believe we will be safe. Well, I pray to the gods that we will be safe.
Oh, we will be safe here, Emperor. As safe as we can be.
Safe. Yes, safe, thank God. But you... What family? What's your name, soldier?
Marius. But my name is of no import.
เราชื่อมาเรียส
My story, however, is.